แปดสิบเก้า หมู่สิบเอ็ด บ้าน คุณพรชัย
สวัสดีครับ สวัสดีครับชาว YouTube ทุกท่านสวัสดีครับคนติดตามครับผม ตอนนี้อยู่ในช่องเบนซ์ซาวด์ แอนด์ ไลท์จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม อ่าบ่ได้บ่ได้รีวิวโดนนะครับเพราะผมติดงานนะครับ ซึ่งติดงานแจกของให้เพิ่นนะครับผมซึ่งหาเสียงให้ไอ้ไส้เพิ่นนะครับ นะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมขอ เปิดเพลงไว้กันแล้วกันเพราะว่าเขาเจ้ามาเฮ็ดงานอยู่ข้างบ้านผมนะครับ มันมีเพลงลิขสิทธิ์ผมขอเปิดเป็นไล่แฮไว้กันแล้วกันนะครับอ่ะวันนี้มีสินค้ามาแนะนำเป็นคอร์ดนะครับ คอร์ดอ่าโปรยูโรเทคนะครับ อ่าโปรยูโรเทคนะครับ อ่าตัวแรกตัวนั้นขายไปพันสองขายไปแล้วนะครับผม ขายไปแล้วพันสองนะครับ ตัวนี้มาใหม่นะครับสภาพ สภาพโคตรสวยเลยนะครับ ผมบอก นะครับ สภาพโคตรสวยเลยนะครับ ผมอ่ะเดี๋ยวผมให้เบิ่งก่อน นะครับผมจะมาลองให้ฟังนะครับ สภาพโคตรสวยเลยนะครับผม คอร์ดโปรยูโรเทคนะครับ คอร์ดสามทางนะครับ คอร์ดสามทางนะสมมาลองให้ฟังนะครับ อ่ะตัวนี้ตั้งไว้อยู่อย่าบังแสงเข้าไป ตัวนี้ตั้งไว้อยู่อ่าหนึ่งพันสามร้อยบาทนะครับผม กะรายละเอียดนะครับรายละเอียดกะเป็นคอร์ดสามทางหรือเป็นสองทางได้นะครับผม นะครับกับประมาณนี้นะครับหนึ่งพันสามร้อยบาทนะครับ ผมใช้งานได้ปกติทุกช่องนะครับ นะครับผมมี อ่าถ้าสี่เหลี่ยมเป็นสองทางนะครับถ้าสี่เหลี่ยมเป็นสองทางนะครับ กดตัวนี้เข้าไปนะครับ ผมมันก็จะเป็นสองทางนะครับพวกมันนี่บ่ได้จำเป็นต้องไปกดนะครับ เนี่ย มูคูณสิบคูณยังบ่ได้จำเป็นต้องใส่นะครับบ่จำเป็นเลยครับบ่มีความจำเป็นนะ สำหรับผม แล้วก็ปุ่มด้านหน้านะครับ ปุ่มด้านหน้าก็จะเป็นปุ่มอ่ากราฟเฟียดนะครับเอิ้นกราฟเฟียด กรณีที่เขาไปออกงานแล้ว มันแก้ไขบ่ทันนะครับ ที่เขาต่อสายผิดหรือว่าดอกลำโพงมันมาผิดนะครับ ผม ก็ จะมากดปุ่มนี้กราฟเฟียด นะครับ ผมเนี่ยครับกดปุ่มนี้กราฟเฟียดเอาแต่ในความเป็นจริงแล้วนะครับ เฮ็ดสายให้ถือต่อสายให้ถือเช็คลำโพงก่อนต่อสายนะครับ มันสิมันสิบ่มีปัญหานะครับ ผมกับเรื่องเฟสนะประมาณนี้นะครับ ผม อันนี้สำรองแค่ช่วงที่เขาออกงานแล้วนะมันแก้ไขบ่ทันนะครับ ผม ก็ประมาณนี้นะครับ ผมอ่ะเดี๋ยวผมมาลองให้เบิ่ง นะครับ ผมมาลองให้เบิ่ง นะครับเอาสายเสียบไหม อ่ะลองลองเลย ลองลองเลยนะครับผม นะครับเดี๋ยวผมจับกล่องครับสั้นๆแนวเดานะครับ นี่ด้านบนนะครับ สวยนะครับร่องกับต่อตรงของ power เลยนะครับ ผม power นะครับต่อตรงของ power หากินเลยนะครับ นะครับ อืม ลองลองครับลองลอง นะครับ เอาเอาเป็นสามทางก่อนครับเป็นเสียงแหลมก่อนนะครับผม นะครับผม ลองก่อนนะครับ ย่อไปไกลๆ โอ้ยนี่ เข้าไปไกลๆเลยนะครับผม นะครับ อันนี้คือเสียงแหลมนะครับผม อันนี้คือเสียงแหลมนะครับ นี่คือช่องเสียงแหลมนะครับ สั้นนิดนึงนะครับนี่คือช่องเสียงแหลมนะครับ มันต้องซูมกันเลยเอาตายตัวไปเลยเออ นะครับเนี่ย คือเสียงแหลมนะครับ อาจจะไม่ค่อยได้ยินนะ ผมจะพยายามเป็นได้ยินนะครับอ่ะ เอาไปเสียงกลางนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองสามทางให้เบิ่งก่อนนะครับผม อันนี้ อันนี้ก็ความที่กลางกับแหลมนะครับอันนี้เป็นกลางกับเบียด นะครับผม นี่ครับความที่ระหว่างกลางกับเบียด ระหว่างกลางกับแหลมนะครับผม อ่ะใส่เสียงเบียดหละนะครับผมอ่ะ เป็นคอร์สโปรยูโรเทคนะครับผมผมบอกเลย นี่เสียงเบียดนะครับ เนี่ย นี่ความทีเบียดนะครับผมประมาณนี้นะครับผมอ่ะไปด่านไล่พี่ นะครับ อันนี้ก็เสียงแหลมมือเก่านะครับ เสียงแหลมนะครับ ผมขอซูมกล่องกันแล้วกันนะครับ นะครับมา นี่คือแหลมนะครับนี่ก็ ความทีแหลมกับกลาง นะครับผมมาเสียงกลางนะครับเป็นเสียงกลาง นะครับ อันนี้ระหว่างกลางกับแหลมนะครับ นี่ครับ อันนี้ระหว่างเบียดกับระหว่างเบียดกับกลางนะครับผม นี่ระหว่างเบียดกับกลาง อ่ะไปเสียงเบียดนะครับ เบียดนะครับผม ความทีเบียดกับกลางนะสภาพข้อตัวนี้เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะผมบอกสภาพสวยดีนะครับ นี่นะครับสภาพสวยผมว่าสวยเลยนะสำหรับผม แล้วก็บ่แม่นของจีนแดงพร้อมนะครับผม บ่แพงนะผมบอกเลยครับพวกโมนิฟายนี่ ครับโมนิฟายอ่าโมนิฟายโปรยูโรเทคนี่ครับพวกมูนี่เพราะว่ามัน มันมันสิบกกอบคือจังพวกดีบีเอ็กนะครับผมบอกเอาง่ายๆเลยนะครับ พวกนี้ออกจากบริษัทเขาเลยนะครับผมมา กะลักๆกะมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวกดเป็นสองทางนะครับเดี๋ยวกดเป็นสองทางให้เบิ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวมูนี่ผมสิมาบอกนะครับตัดอยู่ประมาณเท่าใดดีเดี๋ยวผมสิมาบอกเอาจอเป็นสองทางก่อนนะครับสองทางสีได้ใส่แค่สองตัวนี้นะครับเนี่ย นี่ครับ
ว่าแล้วลายมนต์ดำ
ความทีอยู่นี่นะ
ขายหน้ากำเป็นกะ
อ่ะกับประมาณนี้นะครับผมเอาเสียงลงก่อน กับประมาณนี้นะครับผมกะลักๆแล้วกะ เป็นองค์ประกอบที่จำเป็นนะครับต้องใส่นะครับสำหรับผมนี่ต้องใส่อย่าบังเสียงนะบอกเอานี้
อ้ายตัวบัง มันบังอ้าย
บังออกนั่นเออ นะครับผมเดี๋ยวผมสีผ้า เดี๋ยวผมสีผ้าเดี๋ยวผมสีซูมให้เบิ้งนะครับ บางคนมาบางคนก็จะถามผมนะครับว่าปรับจังใดความทีนะครับ เดี๋ยวเอาซูมๆให้กัน
คืนนี้ราตรีสวัสดิ์ นะคะฝันดีทุกๆท่านนะคะ ขอบพระคุณ ทุกๆท่านวันนี้นะคะเสียงสละเวลาอันมีค่าของทุกๆท่านนะคะวันนี้มาฟังของฟังล่ำนะคะขอบพระคุณไปยังคณะเจ้าภาพเจ้าสถานสุภูสุคนล่ำ ลายพิษพิเศษสำหรับพี่แบงค์ค่ะ ขอบคุณค่ะ